สบายดีสาวตาดำจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบรรยากาศใกล้ค่ำแล้วเด้ มื้อนี้สาวตาดำก็บ่ได้ออกไปทางใดจ้า อยู่นาคือเก่า มื้อนี้ฝนก็ตกแต่เช้าจนฮอดค่ำ ปานนี้หากะหยุด แต่ว่าทางหลังก็เริ่มไหลมาแล้วจ้า สาวตาดำก็บ่ฮู้ว่าสิไปหาอยู่หากินหยัง เพราะว่ายากอีหลีหากินยามนี้นะ พอแต่ไปใส่เบ็ดกับบ่าวรันนี่มื้อน่ะก็บ่ค่อยมีปูมีปลา ได้ปลาดุกโตหนึ่งมาปิ้งจ้า แล้วก็พากันไปตึกสะดุ้ง ก็ได้ปลาโตเดียว เพราะว่าปลาน่ะก็ถืกมองเด้ บ่ค่อยหมานเลยช่วงนี้ฝนตก แล้วก็อีกอย่างปลาก็วางไข่เนาะ สาวตาดำก็บ่ฮู้ว่าสิกินหยังเด้ ตอนนี้บ่าวรันนี่เพิ่นก็กำลังเข้าไปซื้อหัวอาหารอยู่ในบ้านพู้นละจ้า เพราะว่าสาวตาดำได้ยินว่าเพิ่นสั่งแนวใส่กุ้งมาใหม่ แล้วเพิ่นก็สิเอาหัวอาหารใส่กุ้ง แล้วก็สิลองไปใส่กุ้งจ้า มื้อนี้ถ้าลุ้นนำกันเด้ แต่ว่าสาวตาดำก็สิขออนุญาตไปหาค้างหม้อข้าวหม้อน้ำก่อน เพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำเรียบร้อยแล้วจ้า ย้านพ่อกับแม่อยากกลับบ้านไวเด้ แต่ว่าตอนนี้ฝนคือทรงสิมาแท้น้อ สาวตาดำว่าสิไปค้างหม้อข้าว ผัดแนมมาทางหลังผัดเห็นดำปื้อๆ มาเด้ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ป๊าด น้ำสิบ่ท่วมนาซะบ่มื้อนี้นะ สะว่ามืดฟ้ามืดฝนเนาะ สาวตาดำอยากว่าคืนช่วงนี้นะเงียบสงบคักเด้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดไร่ใส่นาแล้วแถวนี้นะ ท่งที่เฮาเฮ็ดเถียงอยู่นี่นะ บ่ได้ยินเสียงรถไถจ้า ส่วนหลายสิได้ยินแต่เสียงจักรตัดหญ้า แล้วก็ได้ยินเสียงเขียดฮ้องเด้ ป๊าด คักอีหลีบรรยากาศนะ ได้ยินแต่เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง ส่วนแนวนึ่งข้าวเฮาก็ซื้อใหม่แล้วเด้อจ้า เพราะว่าสาวตาดำห้อยไว้ในกกเสา หว่างเคยห้อยนะ นกมาจ้า ยามกลางคืนแล้วก็จักนกจักหนูเพิ่นมักเข้ามาแล้วเพิ่นก็ตอดตอด ก็บ่ทันนุ่นดอก โตนั้นน่ะ เอาไว้นึ่งผักจ้า นี่ ซื้อใหม่เรียบร้อย ซื้อใหม่ๆ แล้วก็มานึ่งข้าว ข้าวขาวงามคือหยังนี่เด้ เฮ็ดกัวจั๊วะอยู่โลดล่ะ คือสิสุกแล้วล่ะจ้าสาวตาดำเบิ่งควันเพิ่นอายทวนๆนี่ เมื่อกี้สาวตาดำก็สวยข่าวหากันแล้วจ้า หากันได้ยินเสียงเพิ่นจอดรถจึกโลดพุ่น ได้พี่สังมาสำสะสำสะ
สบายดียามแลงครับผม
<laughs> ได้พี่สังมาแน่นอ
ไปซื้อหัวอาหารปลาดุก2 กิโล 60 บาท
จ้า
แล้วก็วันนี้ บ่าวรันนี่ว่าจะ ฉลอง ที่ดักกุ้งใหม่สาวตาดำอนุมัติซื้อให้
<laughs>
280 บาท 10 อันครับผมนี่
จ้า ซื้อให้แล้วก็หากินมันหมานเด้บ่ละนี่
ส่วนอันก่อนหน้านั้นน่ะมาน้อยกัดหมดแล้วขาดหมดเลยครับผมก็เลยต้องซื้อใหม่นะ
ลูกๆกัดเบิดบ่
แม่น10 อัน 280ก็ถือว่าถูกอยู่นะอันละ 40 บ่
ก็ถือว่าถืออยู่เด้ล่ะบ่ละนี่
อันละ 40 บาท
ถ้า
ใช้ได้ปีหนึ่ง
แม่นจ้า ป้าอันตั้งใหญ่เด้
นี่พับเก็บง่าย
นี่ ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บผู
ไปใส่อยู่ลาวก็ได้เก็บได้นี่
แม่นจ้า แม่ก็มาละถือกระบุงกระตา
แต่ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะเพราะว่าบอลนี่ไม่ได้ใส่ตั้งนานแล้วนะครับ โอ้แม่จนมาแล้วบอก
<laughs>
ไปเดี๋ยวใส่หัวอาหาร ด้านในแล้วก็ไปใส่กุ้งว่าจะไปใส่อยู่นี่ หลังเถียงนามันจะเป็นคลองน้ำเล็กๆนะครับผม
จ้า บ่ละนี่ได้จักอันแล้ว
แป๊บหนึ่งของใหม่มันต้องในมัดหลายที่อยู่ดิ
<laughs> คันไปใส่ผัดลืมมัดจุกซะก้นมันผัดสิบ่โลออกซะบ่น้อ
ของใหม่ จะเอากุ้งสัก1 กิโลตอนเช้านะครับ
คือสิเอาหลายแท
อ้าว้ บ่ได้ใส่ตั้งนานอ่ะเด้
<laughs> สาวตาดำว่าเอาพอตำก็พอเด้อบ่ละนี่เด้อ
ครั้งแรกนะนี่บ่ได้ใส่ตั้งแต่ ฤดูแล้งคุณอ่ะ
จ้า
อันนี้ครั้งแรกอันนี้ใส่นี่ เพราะว่าเพิ่งสั่งมานะครับนี่นะ เอา
มัดอันจุกก้นมาแล้วแล้วก็เอาอันหัวอาหารใส่แม่นบ่
แม่น หัวอาหารมาใส่นี่เรียบร้อย
โอ
อัน้นี้หัวอาหารปลาดุก ว่าจะใส่ลำใส่กะปิผัด ไม่ทันเวลาและค่ำแล้วครับผม เขามาส่งช้า ทีแรกว่าจะใส่พรุ่งนี้
อ๋อ
วันนี้นี่แหละนะครับ
จ้า เอาเร่งมือเลย
ใจเย็นๆ
เดี๋ยวสาวตาดำมาซอยต่อยางให้บ่าวรันนี่ก่อนจ้า
<laughs> หลายขั้นตอนนะครับเพื่อจะใส่ได้นี่
<laughs>
ต้องใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นอยู่ดิ
ว่าแต่สิต่อได้อยู่บ่ล่ะสาวตาดำนี่
โอ้ยภาษาต่อยาง กินกุ้งก็ยังเป็นเนาะ
<laughs> เอา <laughs> ก็กินเป็นละเนาะ
<laughs>
แนวแซ่บพุ่นนะ
ช่วยกันทำมาหากินครับผม
แม่นจ้าเดี๋ยวสิสาวตาดำสิไปจอบบ่อนอันสิส่วนบ่าวรันนี่ไปใส่เบสพร้อมเด้
เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันมีที่ใส่เบ็ดหรือเปล่ายังไม่เดินลงไปอยู่เลยข้างหลังนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปใส่อยู่อ่างเก็บน้ำนี่นะ
อันกุ้งนี่บ่
แมนเขาบอกว่ากุ้งเยอะอยู่พุ่นนะอ่างเก็บน้ำโม
ป๋า คือคักแท้
ใส่มะขามได้อยู่พุ่นนะอันนี้ใส่มากินวันนี้นะ
ป้าสิส่วนสาวตาดำไปใส่กุ้งมาขายจ้า
ใส่กุ้งมาขายต้องซื้อไปอีกสัก10 อันนี่นะ ถ้า10 อันเนี่ยได้ขายแน่นอน เพราะว่าอันนี้ก็มี10 อันแล้ว มาเพิ่มอีก10เป็น20พอดี
โอ้ จ้า
คนแย่งกันซื้อเนอะนี่นะ
สาวตาดำลงตลาดนะบ่ค่อยเห็นเด็กกุ้งพลอยนี่นะ
บ่มี หายาก
มันหายากบ่เนาะคือว่าน้ำก็หลายอยู่
บ่มี มันต้องรอให้ข้าวตั้งท้องผมมันจะเยอะ
โอ้
ช่วงนี้มันยัง หายากอยู่
ตอนนี้ก็ใส่หัวอาหารใส่อีหยังเรียบร้อยแล้วจ้านี่พร้อมลุยเด้แบบนี้นะ
จะหมานอยู่บ่
หมานแน่นอนมือนี้สาวตาดำลงมือมาใส่กุ้งเองเลยบ่หมานก็คือสิบ่แม่นสาวตาดำแล้วล่ะจ้า
นี่ข้าวเรามันคือเขียวๆเหลืองๆนี่นะ
อยู่สาย
อ๋อตัวดำใหม่เหลืองตัวเก่านั้นเขียวแล้ว
แม่ แม่นจ้า ปาบาลานี่ เบิ่งจากท่าย่างกับแบกนี่คือสิหมานแล้วล่ะสาวตาดำเบิ่งแล้ว
1 กิโลพรุ่งนี้ กุ้ง1 กิโล
ป้าตัว1 กิโลว่าสั้น อ้าวมันหมาน
ข้างหน้าคือลุกเลย ยังไม่รู้ที่ใส่เลยครับผมใส่หัวอาหารเรียบร้อย คืออยู่บนนอกที่ใส่นี่
มาฮอดแล้วข้าเจ้าบัดใส่ก่อนจ้าตอนนี้บ่ฮู้ว่าสิได้ใส่อยู่บ่แนวดักกุ้งนี่ บอละนี่
เอ้าใครมาใส่ก่อนเรานี่ มีอันตุ้มดักกุ้งอยู่ข้างล่างนี่
แม่นจ้าห้องก็ห้องน้อยๆซาหลังเถียงนานี่เฮาสิไปใส่ทางใดล่ะบัดนี้นะ
ไปเดินไปดูจะมีที่ใส่หรือเปล่า อ้าวเขาเจ้าคือใส่เดี๋ยวผม
<laughs>
ไม่ตัดเสมอว่าอัน ไปบอลนี่ว่า จะขึ้นไปใส่บนอ่างเก็บน้ำเลยวันนี้นะ
สรุปบอนนี่คือโมคะ
โมคะเพราะว่า
<laughs>
เขาน่าจะมาใส่แต่เมื่อวาน
แม่นจ้า
กุ้งยังอยู่ในร่องน้ำอยู่
แม่น
โอ้เสียดายมากบอลนี่ก็จบอยู่นะวันนี้โอ้วันนี้ไม่มีใครมาใส่บอลนี่ก็เลยใส่หัวอาหารลงมาใส่เพราะว่าเขายังไม่ได้เอากู้คืนอยู่
<laughs> บอกแล้วอย่าพึ่งว่าเอาโลเอาหอดโล
ไปตอนนี้ยังไม่ค่ำเท่าไหร่ เดี๋ยวไปใส่อยู่อ่างเก็บน้ำเลย
ไปจ้า
คุณซุยผมต้องไปนำเด้อ
ทำอีทบ่าวรันนี่ว่าสิสวนสาวตาดำไปใส่กุ้งอยู่อ่างเก็บน้ำจ้าบัดนี้ เบิ่งตะเวนผัดคือคำ เพิ่นก็เลยแวะมาใส่แถวข้างทางแล้วก็สิไปใส่อยู่ในอันหนองหว่างสวนอันญาติเนาะ
ด่างกุ้งนี้ใส่ยากมากซื้อมาใหม่หาที่ใส่ยากมากวันนี้ โอ้
สงหมานอยู่บ่ละหาบ่อนใส่ก็ยังบ่ได้เลยหาโตกุ้งสิบ่ยากปฏิโทบ่เนาะ อยู่บ่อนนี่ใส่สามด่างแม่นบ่
สามอันพอทดลอง
จ้า อ่างน้อยๆ
ใส่ทดลองวันนี้ ตรงนั้นปะกุ้งเยอะ อยู่ตรงนี้ ไม่ใส่ซองดีกว่าเปลี่ยนใจกลัวไม่มีกุ้ง
มีแต่เพิ่นเปลี่ยนใจได้มื้อนี้น่ะ
ไม่รู้จะได้กุ้งหรือเปล่าครับผมเปลี่ยนแผนโอ้เปลี่ยนแผนมา3แผนแล้วทีแรกว่าจะไปอ่างเก็บน้ำ ลืมดูเวลาตอนนี้6 โมงแล้วเพื่อขับรถไปถึงอ่างค่ำพอดีก็เลยจะไปใส่อยู่ที่สวนป้าที่บ่อนี้เคยไปใส่ในช่วง หน้าแล้ง ตั้งแต่หน้าฝนมายังไม่ได้ใส่เลยนะ
จ้า
ไปลุ้นกันเอาพอกินก็พอทีแรกว่าจะเอา1 กิโลไม่เอาแล้วครับผมเอาพอกินก็พอนะไป ไปลุยค่ำแล้วครับผม จะมีอยู่บ่ เอ้าหลุดแล้ว
อ้าว
<laughs> ยังไม่ได้ใส่หลุดแล้วนะครับผม
<laughs>
ยังไงก็ได้ เพราะว่ากุ้งอยู่ในสระ
จ้า ถ้าเบิ่งโลดเด้อกุ้งอยู่ในสระมันสิเข้าอัน แยงอยู่บ่ล่ะ
ต้องเอาลงลึกๆลืมอันมัดเชือกใส่อยู่ลงไปตรงกลางสระเลย
จ้า
ลึกว่ะ โอ้โห
แจละอันเนาะบ่าวรันนี่เนาะ
ทดลองเลยสระละ2 อัน
จ้า
ไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปนะครับ
โอ้ย เดี๋ยวสาวตาดำสิพามาเบิ่งหมากเพชรเพิ่นจ้าเพราะว่าเพิ่นปลูกหมากเพชรอยู่อันแคมหนองเด้ นี่ กะบ่ค่อยงามเด้สาวตาดำว่าหากว่าเป็นหมากคือกันกับของเฮาอยู่แต่ว่าต้นอยากเหลืองๆบ่ฮู้ว่าเป็นย้อนหน้าฝนบ่น้อหมากเพชรผู้ใดก็บ่งามแต่ว่าหมากนี่เป็นตากัดอยู่เด้ล่ะกัดกับข้าวปุ้นฮ้อนๆเป็นตาแซ่บอยู่จ้า
หมานบอหมานบอ
บ่าวละนี่ก็กงโกะกงโกยอยู่กับคันหนอง สาวตาดำว่าคันมัน บ่ได้กุ้งนี่จังได้กา สิได้กินสุปผักรสละมื้ออื่นนี่เด้อ <laughs>
อย่าให้ได้เอ่ยนะ เรียบร้อยครับผม พรุ่งนี้ขอสัก2 กรัมก็พอนะครับ
พอดีตำเนาะ
แมนเพราะว่าไม่แน่ใจว่ามีกุ้งหรือเปล่าอันนี้ ไม่ได้มาใส่ตั้งแต่หน้าแล้งพุ่นอ่ะ
จ้า
ก็ไปน้ำ นะ ห่าง
ป้าพากันดีใจสัมวาพากันบ่ได้พ้อกันจักมือเนาะ
สัวไปน้ำเฮ้ สัวไปน้ำ สงสัยไม่รู้ว่าเราไป ถามแม่หน่อย ได้กับข้าวอะไรบ้างเย็นนี้เห็นแม่จักหน่อไม้อยู่ดิ
จ้า เมื่อกี้สาวตาดำก็มาแต่ถามแม่แล้วว่ามื้อแลงสิกินหยังแม่บอกว่าให้สาวตาดำสุปหน่อไม้จ้าแต่ตอนนี้แม่ก็จักให้เรียบร้อยต้มไว้ถ่าเรียบร้อยจ้า
แป้งกับแป้งแป้งต้องว่ะ
บอลนี่แม่ว่าให้สาวตาดำสุปหน่อไม้บอลนี่ยองยานางให้ในเด้อจ้า
ได้จ้าอาชีพบารนี่อยู่แล้วยองยานางนะ
แม่บอกว่าสุปหน่อไม้นะให้ใส่หมูสามชั้นน้ำเด้อจ้าแม่ว่า เดี๋ยวสาวตาดำสิอันซอยเอาหมูสามชั้นไปต้มก่อนแล้วก็สิไปสุปใส่กันพร้อมกับหน่อไม้เลยจ้า
น้ำย่านางเรียบร้อยครับผม หิวข้าวแล้วนะครับ
น้ำยานางกะย่องเขียวปื้อๆ เนาะบ่าวรันนี่เนาะ
โอ้ จะแกงเห็ดเผาะด้วยบ่
แม่นจ้า
โอ้ นึกว่าลืมเลยนะครับผม เห็นใส่ตู้เย็นไว้ 1 คืนแล้วนะคะ
<laughs>
นี่ยังอ่อนๆ อยู่
ยังบ่ลืมจ้า
แกงเห็ดเผาะด้วยนะครับ เย็นนี้ เหลืออะไรนี่
เดี๋ยวสาวตาดำเอาหมูที่มา
อ๋อ เหลือซอยหมู
มาซอยจ้า
โอเค วันนี้จะซุปสูตรไทยหรือสูตรลาว
สูตรไทยจ้า
อ๋อ เพราะแม่กินข้าวด้วยเนาะ
แม่น เพราะว่าแม่นะมักใส่ใบขิงแล้วก็ใส่ในงาพร้อมจ้า
อ๋อ งายังไม่ได้คั่ว
แม่น
บ่าวรันนี่คั่วบ่เป็นเด้อ บ่รู้นะครับว่าคั่วยังไง
ตั้งหม้อกระทะแล้วก็ปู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 เรียบร้อยเลยเด้บ่าวรันนี่
หมูสามชั้นบ่
แม่น
โอ้
แม่ก็ขั่วงาซอยสาวตาดำจ้า เพราะว่าเพิ่นเห็นลูกไผ่เฮ็ดงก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 ผู้เดียวเพิ่นก็เลยซอยเด้ แม่ก็ขั่วงาให้สาวตาดำเด้ สาวตาดำก็สิตำก่อนจ้า เดี๋ยวค้างหม้อเลยจ้า ค้างหม้อแล้วก็เอาน้ำยานางที่บ่าวรันนี่ย่องลงไปเลยจ้า นี่ สูตรแม่คือบ่ใส่น้ำยานางหลายปานใดเด้ พอดีท่วมกับหน่อไม้น้อยหนึ่ง สูตรแม่นะใส่ใบขิงนำเด้อจ้า นี่ ส่วนสูตรสาวตาดำนะสิใส่ผักเสริมแล้วก็ผักบั่ว ส่วนสูตรแม่นี่ใส่ใบขิงแล้วก็ผักนางตู่ แล้วก็ผักขะแยะจ้า เดี๋ยวต้มให้น้ำยานางแห้งจักหน่อยก่อนเด้อจ้า จั่งค่อยเอาอันหมูกับผักขะแยะลง บัดนี้สาวตาดำก็สิมาปรุงเลยจ้า ใส่ปลาแดกดิบจักหน้อยหนึ่ง เพราะว่าปลาแดกอันนี้อยากเค็มเด้แม่ว่า แต่ความนัวนี่ยืนหนึ่งเด้จ้า นี่ ใส่ปลาแดกสุกนำจักหน้อย ปนกันไป แล้วก็แป้งนัวจ้า จักหน้อยหนึ่ง บัดนี้สาวตาดำก็สิใส่หมูกับผักลงไปเลยเด้จ้า นี่ หมูก็คือเฮาต้มสุกแล้วเรียบร้อย ใส่ผักลงไปเลย ส่วนน้ำยานางก็สิแห้งจั่งซี้เด้จ้า เพราะว่าเฮาซุปหน่อไม้บ่คือเฮ็ดแกงหน่อไม้เด้ เฮ็ดแบบว่าไว้ให้น้ำหลายไว้ซดน่ะนะ ต้มหมูกับผักอันสุกแล้วสาวตาดำก็สิเอามาปรุงใส่ในงาเลยจ้า นี่ แล้วก็ใส่ใบขิงที่สาวตาดำซอยไว้ แล้วก็หมากเผ็ดขั่วจ้า นี่เรียบร้อย ปรุงซุปหน่อไม้นี่ก็ต้องย่อลงมาแต่เตาไฟเลยมาปรุงอยู่นอกเด้จ้า เพราะว่าเฮาเอามาปรุงใส่ใบขิง เพราะเฮาย้านใบขิงสุกเด้ เฮาต้องมาปรุงอยู่นอก บ่ให้หน่อไม้ฮ้อนหลาย หอมค่ะ เดี๋ยวตำข้าวเบือแกงเห็ดเผาะก่อนจ้า เปลี่ยนมาใส่เตาแก๊สเด้จ้า เพราะว่าย้านบ่ทันเวลากินข้าวเด้ ตอนนี้ก็มืดเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ก็ลุงเอาหน่อไม้มาส่ง แม่ก็ซ่อมตัดก้นตัดหัวต้มไว้กินมื้ออื่นจ้า หม้อพดแล้วสาวตาดำก็สิเอาเห็ดลงไปเลยเด้ นี่ เบิ่งคือน้อยแต่ที่จริงหลายอยู่เด้ เห็ดเอานี่ก็ได้ ขนาดออกหลายังมีแต่ดอกอ่อนๆ เห็ดสุกแล้วก็ปรุงเลยจ้า ใส่แป้งนัวจักหน้อย ปลาแดกจักหน้อยเด้ ปลาแดกดิบนะ นี่ ปลาแดกสุกก็จักหน้อยจ้า ผักตบท้ายจ้า
พร้อมเสิร์ฟครับผม สองเมนู โอ้
เป็นตาแซ่บอยู่บ่น้อ บ่าวรันนี่
เป็นตาแซ่บหลาย นึกว่าจะไม่ได้กินเห็ดเผาะแล้วนะครับผม
<laughs>
ปีนี้น่าจะรอบสุดท้ายแล้วนะครับผม
แม่นจ้า
วันนี้ก็บังเอิญเจอพอดีนะครับ เดินไปแล้ว อ้าว เห็ดเผาะมาอยู่นี่ได้ยังไงเนาะ ก็เลยเก็บใส่ตะกร้านะครับ
มา
เมนูต่อไป โอ้ ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้จ้า
เป็นตาแซ่บบ่
เป็นตาแซ่บหลาย
ใส่หนังหมูด้วยนะครับ ไป พร้อมเสิร์ฟ
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
กินข้าวด้วยกันครับผม
ซิมเลยบ่าวรันนี่ซิมเลย
แกงเห็ดละโงกสูตรน้ำโกโก้
แกงเห็ดเผาะ
อืม ครับค่ะ
อืม
อ่อน
เป็นจุ่มกันเลยบ่
ๆเป็นพุ่มกันเลย
<laughs> คักเธอได้แม่
โดนเดียวเลย
โอ้
ต้องให้แม่ดูคลิปเนาะ
<laughs>
จุ่มเดียวได้หนึ่งถ้วยใหญ่
จากเบิ่งดิ
อยากเบิ่งกับอยากเก็บต้องอยากเก็บหลายกว่าได้แม่คือสิม่วนเนาะ
อืมโย
ฝนตกนำ ที่แรกนึกว่าเห็ดหยังเนาะ
เฮ็ดไข่ก็ออกแล้วตะกวยแล้ว
บ่แม่นออกพร้อมกันเทิงเห็ดไข่เห็ดเผิ่งบ่
เห็ดเผิ่งยังบ่เห็น
เห็ดปวกก็ยังบ่เห็นเนาะ
เห็ดปวกออก
มันแข็งบ่